โลกนี้จะวุ่นวายขนาดไหนเมื่อผมต้องมาเป็นผู้ใหญ่บ้านใน Minecraft อี พี หนึ่ง โอเคครับเราดำรงตำแหน่งวันแรกเราก็จะไปสำรวจหมู่บ้านนะครับ ระหว่างสำรวจหมู่บ้านเราก็ได้เจอกับซากประตูมิติเราจึงเข้าไปดูว่าของข้างในกล่องมีอะไร โอเคของข้างในกล่องก็มีตามนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็เก็บกล่องไปเลยโอเคครับหลังจากเราเก็บกล่องมาแล้วนะครับเราก็จะมาตัดต้นไม้เพื่อไปสร้างบ้านให้วิลเลเจอร์นะครับผม โอเคครับระหว่างตัดไม้นะครับมันก็ได้ค่ำพอดีนะผมก็เลยกลับบ้านไปเพื่อพักผ่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาตัดใหม่ก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับในวันที่สองเราก็จะไปตัดไม้กันต่อนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาตัดไม้กันเลย โอเคครับเราตัดไม้ยังไม่เสร็จเลยนะครับผมมันก็ค่ำก่อนพอดีนะผมก็เลยคิดว่าจะไปพักผ่อนที่บ้านแล้ววันที่สามเราจะมาตัดต่อนะครับผมโอเคครับก่อนเราจะไปพักผ่อนเราขอมาตรวจการดูบริเวณหมู่บ้านก่อนนะครับว่ามีวิลเลเจอร์ตัวไหนที่ยังไม่เข้าบ้านไหมนะครับโอเคตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปนอนก่อนครับผมโอเคราตรีสวัสดิ์เจอกันวันที่สามครับผม Good Morning วันที่สามครับวันนี้เราก็จะออกไปตัดไม้กันต่อนะครับหลังจากเมื่อวานเราตัดไม่เสร็จนะครับระดับแรกผมมาตรวจการดูบริเวณรอบหมู่บ้านนะครับว่ามีวิลเลเจอร์ตัวไหนที่กำลังโดนทำร้ายหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันต่อเลยนะครับผมและต่อไปผมคิดว่าผมก็น่าจะไปขุดหินสักประมาณสี่สิบกว่าก้อนก็น่าจะพอนะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็ค่ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูบริเวณรอบๆหมู่บ้านก่อนนะครับโอเคเท่าที่ตรวจดูน่าจะเข้าบ้านหมดทุกตัวแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปนอนกันครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมโอเคครับฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่วันที่สี่ครับผม Good Morning วันที่สี่ครับผมวันนี้ตามสัญญานะครับผมเราก็จะออกไปขุดหินนะระดับแรกมาตรวจการอย่างเช่นเคยนะครับผมว่ามีวิลเลเจอร์ตัวไหนโดนทำร้ายไหมนะครับซึ่งเท่าที่ตรวจดูนะครับไม่มีโอเคเดี๋ยวเราออกไปขุดหินกันเลยครับผมหลายคนใช้พลั่วนะครับขุดดินแต่เราไม่ครับเราใช้ pickaxe ขุดไปเลยครับผมอือหือโอเคครับตอนนี้เราก็ได้หินมาตามที่ผมต้องการแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยครับระดับแรกครับผมผมคิดว่าขอเข้าไปนอนก่อนนะครับผม โอเค ราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่วันที่ห้าครับผม โอเคครับวันนี้เราก็จะออกไปขอเหล็กตามหมู่บ้านนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาทั้งหมดสี่ก้อนนะครับโอเคครับหลังจากเราออกไปตามหาเหล็กนานพอสมควรจนว่าฝนตกเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะกลับไปที่หมู่บ้านนะครับเผื่อมีเหตุอะไรเกิดขึ้นในหมู่บ้านนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านกันเลยครับ